รอซูลบอกว่าละอานะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลมุตะชับบิฮีนะมินัรริญาลบินนิซา อัลลอฮ์รอซูลุลลอฮ์สาปแช่ง ผู้ชาย ที่ทำเหมือนผู้หญิง มุตะชับบิฮ ตะชับบะฮะแปลว่า ทำเหมือนเขา ไม่ว่าจะเหมือนด้วยการแต่งกาย กิริยาท่าทาง คำพูดหรือแม้กระทั่งเปลี่ยนแปลงสรีระ มุตะชับบิฮ คนที่อยู่ในพฤติกรรมนี้ไม่ว่าจะอยู่ในหมวดไหนของการทำเลียนแบบหรือทำให้เหมือนตะชับบุแปลว่าตะชับบะฮะแปลว่าเหมือน เหมือนเราทำเหมือนกับผู้หญิง ผู้ชายทำเหมือนผู้หญิง วัลมุตะชับบิฮามินันนิซาบิริญาล ผู้หญิงทำเหมือนผู้ชาย ตะกี้ คนที่เป็นพิธีกรได้บอกแล้วว่ามันมีกลุ่มประเภทที่เราเรียกทอมดี้เกย์อะไรก็ว่าไป เหล่านี้อยู่ในหมวดตะชับบุ แต่งกายเหมือนก็ผิดแล้ว อันนี้เป็นความรู้นะ อะไรที่เป็นเครื่อง เป็นลิบาส เป็นอาภรณ์เฉพาะของผู้ชายแปลว่าใส่แล้วรู้ว่านี่คือเป็นผู้ชายเนี่ยห้ามผู้หญิงใส่นะ แต่ถ้าเป็นอาภรณ์ที่ เขาเรียกอะไรนะปัจจุบันยูนิเซ็กเหรอ ที่ใส่ได้ทั้งสองเพศไม่จำกัดเพศอันนี้ไม่เกี่ยวนะ ยกตัวอย่าง เสื้อ เสื้อยืด มันก็บอกอาจารย์ผู้หญิงใส่เสื้อยืดได้อ่ะผู้อยู่ในบ้านเขาไม่ใส่ได้ไง เขาไม่ได้ เสื้อ ที่เป็นเสื้อปกติเวลาเขาอยู่ในครอบครัวเขาอยู่ในคนที่สามารถที่จะเห็นเอาร่องเขาได้ไม่ใช่เรื่องฮารามเนี่ย มันฮารามตอนใส่ออกนอกบ้านต่างหาก ถ้ากรณีที่มันไม่ปกปิดเอาร่องจริงนะ ผมบอกว่าบางอย่างเนี่ยมันเป็นอาภรณ์ที่ไม่ได้จำกัดเพศอันนี้ไม่ผิด แต่ถ้าเป็นอาภรณ์ที่จำกัดเพศซึ่งทุกวันนี้ผมเห็นเยอะมากเลย ท่านเคยเห็นสารบัญลายปาเลสไตน์ไหม ลายขาวดำขาวดำท่านรู้ไหมว่าผ้าคลุมผ้าสารบัญแบบนี้เนี่ยเขาทำมาให้กับผู้หญิงหรือผู้ชาย ผู้ชาย ตอนนี้ผู้หญิงเอาผ้า มาทำเป็นฮิญาบ แต่ชับบุ ได้มีโอกาสพูดแล้วเพราะไม่ค่อยได้พูดเรื่องนี้เท่าไหร่ เพราะมันเป็นแฟชั่น มันเป็นแฟชั่นเอามาใส่แล้วดูโก้รานดีเอ้ยดูดีดูแปลก ถ้าเป็นคนใกล้ชิดและรู้จักผมจะบอกว่าอย่าใส่ เพราะ นี่คือสิ่งที่มันเฉพาะผู้ชายเหมือนผู้ชายบางนุรุดดีนไปเอาฮิญาบนิโก้มาใส่อย่างเงี้ย นะ เอามาใส่ดูขึงเดินรอบแล้วก็ไอ้สาวว่ามันเท่ดี อันนี้ตะชับบุใส่ฮิญาบมันคือของผู้หญิง ไม่ใช่ของผู้ชาย แค่เราเลียนแบบให้เหมือนในเพศตรงข้าม ไม่ว่าเราเป็นผู้ชายทำให้เหมือนผู้หญิงเป็นผู้หญิงทำให้เหมือนผู้ชายอยู่ในหมวดละอานะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่ในหมวดที่รอซูลุลลอฮ์สาปแช่ง นะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก ปกติรอซูลไม่ค่อยสาปแช่งใคร รอซูลนี่จะ ค่อนข้าง ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ แต่ในหะดีษบทนี้เนี่ย บอกชัดเจนคนที่พูดหะดีษบทนี้คือใครอับดุลลาห์อิบนุอับบาส คนที่ถือว่าเป็นซอฮาบะห์รุ่นเยาว์เป็นคนที่อยู่ในตระกูลของรอซูลุลลอฮ์และใกล้ชิดท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อับดุลลาห์อิบนุอับบาสบอกว่ารอซูลุลลอฮ์จะสาปแช่งคนประเภทนี้ วันนี้เห็นชัดขึ้นไหม วันนี้เห็นชัดจน จนทำให้รู้สึกว่าไม่เป็นอะไร อันนี้ผมเน้นนะว่านี่คือศาสนาอิสลาม ส่วนลัทธิความเชื่ออื่นที่บอกไม่เป็นอะไรไม่ได้ว่าอะไร